สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ อุ๊ยเจ็บตา แม่ไม่เห็นหัว <coughs> เอ๊ะจะเป็นตาแหงไปไล่เขา สวัสดีกำลังใจนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับน้องด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดติดตามช่องน้อยๆนะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะแม่จ๋า ไลฟ์สู้กับความเงียบเหงามากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋า ยังรอได้อิ่มเด้อนะคะ แม่อิ่มบุญน้องอิ่มท้องติดตามให้แล้วครับโอ้ยขอบคุณค่ะ ฝากติดตามเนี่ย
ยังรอได้อิ่มเด้อนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะแม่แม่จ๋า
แม่อิ่มบุญน้องอิ่มท้องติดตามให้แล้วค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับน้องด้วยนะคะแม่แม่จ๋านะคะ รีโพสต์น้องได้นะคะ ขันเงินน้องก็ยืนยกรอนะคะยืนยกรอผลไม้หวานๆนะคะแตงโมหวานๆจากพ่อพระ อุดหนุนน้องเมตตาน้องด้วยนะคะแม่แม่จ๋า แม่แม่ได้บุญจากพ่อพระแม่พระนะคะผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเมตตาน้องด้วยนะคะแม่จ๋าแม่แม่ได้บุญน้องช้างได้อิ่มนะคะแม่จ๋าแม่อิ่มบุญน้องก็อิ่มท้องจ้านะคะช่วยช้างถึงช้างนะคะแม่จ๋าวันนี้วันรวยนะคะวันเฮงวันปังๆนะคะแม่แม่จ๋า เมตตาน้องช้างตกงานของเรากันด้วยนะคะแม่แม่ได้บุญน้องช้างก็ได้อิ่มนะคะแม่จ๋าแม่อิ่มบุญน้องก็อิ่มท้องจ้านะคะ เพชรบูรณ์ครับคุณวะ ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวตามไปจ้า คอมเมนต์พูดคุยนะคะแม่แม่จ๋า ยังรอยังคอยอยู่นะคะ ขันกันว่าจะมีหวังบ่น้อนะคะแม่แม่จ๋า เมตตานะคะช่องน้อยๆของน้องด้วยนะคะ แม่อิ่มบุญน้องก็อิ่มท้องเด้อนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋านะคะ เมตตานะคะป้อนผลไม้หวานๆนะคะวันนี้วันเฮงวันปังนะคะวันรวยนะคะแม่แม่จ๋าบอกความหมายนะคะ หนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็มีความหมายสำหรับน้องช้างตกงานของเรากันแล้วค่ะนะคะ น้องก็ยืนรอยืนคอยอยู่เด้อนะคะแม่แม่จ๋า จะได้กินได้ทานบ่น้อนะคะแม่จ๋า แวะเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดติดตามช่องน้อยๆนะคะ ของน้องขันเงินของเรากันด้วยนะคะ แม่จ๋านะคะ ขันเงินน้องก็เป็นช้างเด็กนะคะแม่แม่จ๋าน้องเป็นช้างเด็กอายุสิบห้าปีนะคะน้องเป็นช้างตกงานอยู่นอกโครงการไม่มีเงินเดือนนะคะพ่อควานแม่ควานเองก็ตกงานมาพร้อมกันกับน้องนะคะ ไม่ค่อยมีทุนมีคะแนนนะคะ ก็เลยได้พาน้องออกมาไล่ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะได้มีทุนมีคะแนนให้กับน้องนะคะแม่แม่จ๋าอุดหนุนน้องเมตตาน้องด้วยนะคะแม่แม่ได้บุญน้องช้างก็ได้อิ่มนะคะแม่จ๋าแม่อิ่มบุญน้องอิ่มท้องจ้านะคะ ช่วยช้างถึงช้างนะคะ หรือคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ช่องของน้องก็จะได้ไม่เงียบเหงาด้วยนะคะ คุณแม่จ๋าอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันไปไหนเลยนะคะ พูดคุยกันได้เด้อนะคะ การเงินน้องก็ยืนรอนะคะ ยืนรอยืนคอยอย่างมีความหวังอยู่นะคะ หวังว่าจะมีพ่อพระแม่พระนะคะผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเมตตาน้องนะคะ อุดหนุนน้องเมตตาน้องขันเงินของเรากันด้วยค่ะนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋าจะได้กินได้ทานแน่นอนนะคะ สวัสดีจ้าแวะให้กำลังใจค่ะค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องน้อยๆของเรานะคะลมมาคืนหายพูดคุยทักทายกันได้นะคะเย้ขอบคุณก็ได้มีสักสองชั่วโมงจะบอกเงินคอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋านะคะหรือจะแวะเข้ามาเมตตาป้อนผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องนะคะ อุดหนุนอุ้ยท่ายืนวะนะโอ้ยเดี๋ยวย้ายกล้องใหม่ก่อนนะคะ ยังรอยังคอยอยู่นะคะ แม่แม่ท่านใดที่จบจบอยู่นะคะ แวะเข้ามาพูดมาคุยกันได้นะคะ หรือจะแวะเข้ามาเป็นสะพานบุญให้กับน้องนะคะ เมตตาป้อนผลไม้หวานๆนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋า อุดหนุนน้องเมตตาน้องได้นะคะแม่แม่ได้บุญน้องช้างก็ได้อิ่มนะคะแม่อิ่มบุญ น้องอิ่มท้องจ้านะคะช่วยช้างถึงช้างนะคะแม่แม่จ๋า ยังรอยังคอยอยู่นะคะ เออ เออเออหลงหลงหลงอืม หลง สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ แวะเข้ามาพูดมาคุยกันได้เด้อนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจค่ะนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะแม่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับน้องขันเงินด้วยนะคะ หรือแม่ๆท่านใดนะคะ อยากจะเมตตาป้อนนะคะ ผลไม้หวานๆนะคะ เพื่อร่วมสมทบทุนสมทบคะแนนนะคะ ไว้ให้กับน้องนะคะ แม่จ๋าอุดหนุนน้องเมตตาน้องได้นะคะ แม่แม่ได้บุญน้องช้างก็ได้อิ่มเด้อนะคะ แม่อิ่มบุญน้องอิ่มท้องจ้านะคะ ช่วยช้างถึงช้างเด้อ น้องก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ เงียบเหงานะคะ กว่าจะได้กินได้ทานในแต่ละตะกร้าในแต่ละออเดอร์นะคะ น้องก็ยืนรอนานนะคะ แม่จ๋า จะมีหวังบ่น้อนะคะ แม่แม่จ๋า เมตตาน้องด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ จะมีหวังบ่น้อนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋า ไลฟ์มารอบนี้ก็เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ยังสู้กับความเงียบเหงาไม่ได้เลยนะคะ จะได้กินได้ทานผลไม้หวานๆจากพ่อพระแม่พระผู้ใหญ่ใจบุญใจดีไหมเนาะนะคะ น้องก็ยืนรอนะคะยืนรอยืนคอยอย่างมีความหวังอยู่นะคะหวังว่าจะมีพ่อพระแม่พระนะคะพี่ใหญ่ใจบุญใจดีเมตตาน้องช้างของงานของเราอยู่นะคะเมตตา ละหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าก็มีความหมายนะคะหนึ่งตะกร้าห้าสิบคะแนนจ้านะคะแม่จ้า ยังรอยังคอยอยู่เด้อนะคะแม่จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งผ่านนะคะ แวะเข้ามาพูดมาคุยนะคะพี่ๆจ๋าแม่แม่จ๋านะคะคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เลยนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะหนึ่ง